ความเป็นมาของป่าดูนลำพัน ได้มีการค้นพบปูน้ำจืด ซึ่งมีสีสันสวยงาม ชนิดใหม่ของโลกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในพื้นที่ป่าดูนลำพัน ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ภายหลังได้ขอพระราชทานชื่อว่าปูทูลกระหม่อม ซึ่งเป็นพื้นที่แห่งเดียวที่พบปูชนิดนี้ ดังนั้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์พื้นป่าดูนลำพัน แห่งนี้ตลอดจนทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า รวมทั้งเพื่อการป้องกันภัยคุกคามและปัญหาการบุกรุกพื้นที่ และระบบนิเวศ ซึ่งจะส่งผลให้ปูทูลกระหม่อม สูญพันธุ์ได้ทางจังหวัดมหาสารคาม และกระทรวงวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม จึงร่วมกันพิจารณา ประกาศให้พื้นที่ป่าดูนลำพัน เป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อม เพื่อประกาศกระทรวงฉบับที่เจ็ด เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ต่อมากรมป่าไม้โดยส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า สำนักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติได้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ พบว่านอกจากปูทูลกระหม่อมแล้ว ป่าดูนลำพันแห่งนี้ยังมีความหลากหลายทางธรรมชาติ ทั้งพืชพันธุ์และสัตว์ป่า จึงได้ดำเนินการเสนอต่อกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และได้มีการประกาศ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยนายปองพลอดิเรก สารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดให้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ป่าดูนลำพันในท้องถิ่น ที่ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม พื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพัน เป็นพื้นที่ที่มีขนาดสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย เมตร ลักษณะโดยทั่วไปเป็นที่ลุ่มสลับที่ดอน มีคลองชลประทานตัดผ่านกลางพื้นที่ พืชพันธุ์และสัตว์ป่า สภาพพื้นที่ป่าของเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ป่าดูนลำพัน มีลักษณะค่อนข้างพิเศษคือ พื้นที่ที่อยู่ด้านทิศตะวันออกของคลองชลประทาน มีสภาพเป็นป่าเต็งรัง ไม้เด่นได้แก่ ไม้สะแบง หรือไม้กลาด และต้นรวงไทรเป็นพืชสมุนไพรที่พบ เช่น โด่ไม่รู้ลืม ขี้อ้น หยาดน้ำค้าง เป็นต้น ส่วนพื้นที่ป่าที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของคลองชลประทาน มีสภาพป่าที่มีลักษณะเป็นป่าผสม กล่าวคือป่ากึ่งดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณ และสภาพคล้ายป่าพุ ไม้เด่นที่พบมากได้แก่ ต้นเชือก และต้นรถฟ้า ต้นพลู ต้นหว้า ไผ่ป่า ต้นข่อย ต้นแคทุ่ง เฟิร์น นอกจากนี้ยังมีพืชที่จัดเป็นพืชสมุนไพรมากมายหลายชนิด ได้แก่ เครือเอ็นอ่อน เถาเอ็นอ้า แก้วมือไว ว่านแผ่นดินเย็น กาวเครือ เท้ายายหม่อม ชนิดสัตว์ป่าที่พบส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ขนาดเล็ก ได้แก่ สุนัขจิ้งจอก อีเห็น พังพอน ตะกวด จิ้งเหลนน้อยหางยาว หรือที่เรียกว่า งูขา ส่วนสัตว์จำพวกนกที่พบมากที่สุดทั้งจำนวนชนิดและจำนวนปริมาณ โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวจะมีนกอพยพที่หนีความหนาวมาจากประเทศจีนเป็นจำนวนมาก เช่น นกยางโทนน้อย นกยางโทนใหญ่ นกยางกอกพันธุ์จีน นกแขวก นกเป็ดแดงเป็นต้นครับ สำหรับวันนี้ผมก็ให้ความรู้ได้แค่นี้นะครับ ถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ